สวัสดีลูกค้าในประเทศและต่างประเทศนะครับผม ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับ พบกับผมกรเมืองตากนะครับ เรามาดูของทนสิทธิ์ของหายากนะครับ สามารถแอดไลน์หรือว่าโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง ห้า เก้า สอง ห้า หก แปด หนึ่ง นะครับ ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับ ทักกับผมได้กรเมืองตากครับ แบบนี้เรียกว่าหายากนะครับ แท้ดูง่าย เป็นเขี้ยวเสือนะครับ ตามมาหลายปีกว่าจะได้ ของไปเลี่ยมมาแล้ว ก็ได้จากในถ้ำมานะครับ อันนี้ เราไปสำรวจมาแล้ว เจ้าของเดิมได้มาจากในถ้ำเป็น เป็นหลวงพ่อท่านได้มาจากในถ้ำนี่นะครับ สวยเข้มขลังมาก ก็ได้จากอันเล็กๆไม่กี่อัน ไปสำรวจที่หลัง สุดยอดครับแบบนี้ ไม่รู้จะบรรยายยังไงครับ นะฮะ คราบดำนี่จะเป็นคราบของ น้ำในถ้ำ ไม่ได้ใช่ลัก ไม่ใช่ลักนะครับ อย่างนี้เรียกว่าแท้ดูง่ายแค่พลิกผ่ามือครับ เขี้ยวเสือ เขี้ยวเสือโคร่ง ลูกค้าในประเทศและต่างประเทศสามารถแอดไลน์นะครับ สอบถาม ศูนย์ หก สอง ห้า เก้า สอง ห้า หก แปด หนึ่ง นะครับ พระเครื่องกรเมืองตากยินดีรับใช้นะครับผม ช่วงนี้ไม่ได้ลงเลยครับ ไปปฏิบัติธรรมเพิ่งมาครับ สุดยอดครับแบบนี้ ว่าจะไปเร็วครับแบบนี้ ก็มีนี่นะฮะ ยังไม่ลง ครับ เขาลงอีกคลิปครับ ฝากติดตามนะครับในเฟซบุ๊ก หรือว่า YouTube พระเครื่องเมืองตากกรเมืองตากนะครับ ฝากกด subscribe นะครับผม ทำมา เจ็ดแปด ปีแล้ว <laughs> คนติดตามนิดเดียว ไม่ได้พูดเก่งครับ นะฮะ เอาของแท้ๆดูง่ายๆมาให้เพื่อนเพื่อนได้ศึกษาครับ สายม้าสิบนางพยัญม้าสิบนางตะกรุดม้าสิบนางนี่ครับ อันนี้ค่อนข้างดึกแล้วครับ ทำงานก็จะเสร็จก็นึกได้ ยังไงฝากติดตามนะครับ YouTube พระเครื่องเมืองตากกรเมืองตากครับ ฝากติดตามก็จะเป็น Facebook กรเมืองตากนะครับ พบทรบุญวงศ์ เพจก็จะเป็นร้านพระเครื่องกรเมืองตากเครื่องรางเมืองตากนะครับ หลวงพ่อครูบวังเทพเจ้าแห่งความเมตตามหาเสน่ห์แท้ถึงยุคนะครับ ร้าน กรเมืองตากหนึ่งกรเมืองตากสองนะครับ เสิร์ชไปครับกรเมืองตากก็เจอครับ แล้วก็ YouTube ก็เจอครับกรเมืองตาก ขอบพระคุณมากครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผม ของทนสิทธิ์ของมหาอำนาจ ยาวทั้งหมดสี่นิ้วกว่าครับ เป็นว่าสั้นๆง่ายๆเข้าใจ ครับ มีร่องเลือดนะครับ ดูความเก่า น่าจะเป็นเขี้ยวด้านซ้าย ขอบพระคุณมากครับ สั้นๆ